พาย่างเบิ่งสวน โอ้ มะนาวใหญ่ เป็นหลายหน่วยเลย บักนาวใหญ่เป็นหลายหน่วยเลย นี่จ้ะ อันนี้บักเดื่อค่ะ อันนี้บักเดื่อ บักเดื่อฝรั่ง เลาะเบิ่งต้นไม้ยามมื้อแลง โอ้ เป็นหลายหน่วยมาก พี่น้องค่ะ ตอนนั้นบ่ทันได้เห็นหน่วยเพิ่น พอเพิ่นเป็นหน่วยมาแล้ว เต็มกากซากค่ะ พอเพิ่นเป็นหน่วยมาแล้ว เต็มกากซาก บักนาวแหม เพื่อน มะนาวใหญ่ พอเป็นหน่วยมาแล้วเต็มกากซากค่ะ ตอนเป็นดอกบ่ค่อยเห็นเลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มะนาวใหญ่ เต็มกากซากเลยค่ะเพื่อน ตอนเป็นดอกออร์แกนิกเบิดเด้อค่ะ เบิ่ง อันนี้เทิงน้องกระรอก อันนี้เทิงน้องบ้งคือใดบุค่ะนี่ ออร์แกนิกเบิด เลยเป็นแบบจังซี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ยามมื้อแลง เอาพืชสวนออร์แกนิก <laughs> ยามมื้อแลงเอาพืชเอาสวนออร์แกนิก มาฝากเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ อากาศเย็นสบาย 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 ต้นบักฮุ่ง ต้นบักนาว ต้นมะเดื่อฝรั่ง มะนาว ดกเต็มต้น เพื่อนค่ะ มะนาวดกเต็มต้นค่ะ สะออน สวนออร์แกนิกเด้อ ของยายเอริซเด้อ สวนออร์แกนิกจ้า นี่ค่ะ บ้านยาย <laughs> สวนออร์แกนิก เพื่อนค่ะ บ๊ายบาย